ENHYPEN ภูมิใจเสนอ EN-O'CLOCK ตอนที่ หนึ่งร้อยแปด ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK
วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ
หนึ่งวันก่อนวันไวท์เดย์อะฮิ
ผมกำลังจะขึ้นป หก ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนประถม
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลาเลิกเรียนก็ตาม ฉันนั้นจะเอาลูกอม ไปวางไว้ที่โต๊ะห้องอึนจิน
อะ ว่าแต่
อึนจิน เธออยู่ที่ไหนกันแน่ละเนี่ย
ภารกิจตามหาอึนจินในโรงเรียนประถมของ ENHYPEN ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พบกับเกม White Day If สามตัวเลือก เริ่มเกมใหม่การตั้งค่าเล่นเกมต่อ ทุกคนเลือกเล่นเกมต่อ วิธีการเล่นก็คือ ก่อนวัน White Day หนึ่งวัน นักเรียนชายทั้ง เจ็ด ต้องเอาลูกอมไปวางไว้ที่โต๊ะของอึนจิน ก่อนเลิกเรียนในเวลาที่กำหนด หากเจอ เอ็น พี ซี ลูกอมก็จะถูกแย่งทันที ENHYPEN จะได้คำใบ้จากห้องครูปกครอง หากใครสามารถนำไปวางไว้ที่โต๊ะของอึนจินได้ โดยที่ลูกอมไม่ถูกแย่ง และมีจำนวนลูกอมมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป เริ่มเกม ชั้นที่หนึ่งห้องพยาบาลฮีซึง พี่ฮีซึงตื่นมาบนเตียงในห้องพยาบาล พี่ฮีซึงพบแผนที่โรงเรียนในกระเป๋า และเจอลูกอมที่จะเอาไปให้อึนจินแล้ว นี่คือลูกอมสินะ พี่ฮีซึงตั้งใจดูแผนที่โรงเรียนอย่างละเอียด เออเดี๋ยวนะ เกมนี้มันเล่นยังไงกันล่ะเนี่ย พี่ฮีซึงออกจากห้องพยาบาลก่อนแล้วกัน แล้วผมจะแย่งลูกบอลยังไงอ่ะยังไม่เจอใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย พี่ฮีซึงคิดแต่เรื่องแย่งลูกบอล และแล้วก็ออกจากห้องพยาบาลไป นอกอาคาร พี่ฮีซึงถอนหายใจไม่เจอใครเลย โอ้ข้างนอกอากาศดีอยู่นะ ทีมงานเลือกวันถ่ายทำในวันที่อากาศดี ชั้นหนึ่งฝั่งตรงข้ามพี่เจห้องดนตรี
โอเค ออกไปสำรวจกัน เฮ้ย อะไรอะคำใบ้เหรอ
วิธีแรกทำให้คนอื่นโกรธโดยการขัดคำพูด และวิธีที่สองคือ ยังไม่บอกออกไปข้างนอกดีกว่า
มันคืออะไรกันแน่นะ ฮะ โอเค ตอนนี้ เออห้องเรียนไม่เปิด
อุ๊ยตายแล้วข้างหน้าเรา พี่เจเจอสารวัตรนักเรียน
เออสวัสดีครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะเฮ้ย
ยังไงเหรอครับ แล้วผมผิดอะไรอะ
เสื้อผ้าทรงผมผิดระเบียบ
ไม่ได้ย้อมสีสักหน่อย
พี่ฮีซึงเบรกทันที ทั้งสองเจอ เอ็น พี ซี เข้าแล้ว อืม <laughs> ดูท่าเขาจะเกมงานเข้า ไอเราขอไม่ยุ่งดีกว่า พี่ฮีซึงเพ่นชิ่งหนี เอาลูกอมในมือมาซะงั้นจะยกโทษให้
เฮ้ยนักเรียนคนนั้นมีลูกอม
แล้วแกไม่ใช่นักเรียนหรือไง
โอ้ยจะบ้าตายทำไมซวยอย่างนี้วะเนี่ย เอาไป เอาไป เอาไปเลย
เออกำขี้ดีกว่ากำตดเว้ย
ขี้ให้มันสักก้อนหนึ่งดีไหมวะ
ต่อไปชั้นที่สองห้องอ่านหนังสือจองวอน
อ่ะฮะเงียบหน่อยห้องสมุดนะจะอ่านหนังสืออย่าส่งเสียงอ่ะฮะอะฮิอ่ะฮะ
ตั้งแต่พี่จองวอนเข้ามากลิ่นความรู้ก็โชย
โอ้ห้องสมุดโคตรดี ไม่มีคนเลยอะฮิอะฮิอะเฮะอะฮิอะเฮะเอ่อ
ชื่ออึนจินบนโปสเตอร์
อึนจินคือคนที่เข้ามาอ่านที่นี่เป็นคนแรกในเดือนนี้ ห้องสมุดร้างหรือไงติดตามข่าวได้ที่โฮมเพจโอ้อะฮิอะฮิอะไรอะอะฮิตู้เกมอะฮิอะเฮะหยอดเหรียญเปล่าหรือเครื่องสั่นกาแฟ
พี่จองวอนกดเล่นโดยที่ไม่รู้ว่าเครื่องมันเสีย
ข้าวหมูย่างเกาหลีอะฮิไม่มีอะไรเลยโอ้โหมันจัดที่วางหนังสือด้วยเว้ยกรุณาอย่าใช้อินเทอร์เน็ตให้อ่านหนังสือเท่านั้นเอออะฮิแต่หากท่านต้องการตรวจสอบข่าวสารในโรงเรียนกรุณาใช้ห้องอินเทอร์เน็ตเอาอะฮะอะฮิอะฮะอะฮิอะฮิห้องสมุดจ้าอะฮิอะฮะ
พี่จองวอนเจอแผนที่ชั้นสอง
ห้องมัลติมีเดียอะฮิเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
พี่จองวอนเริ่มสับสน
อะฮิ
นักเรียนช่วยหน่อย ครูจะเคลียร์ตรงนี้
มาครับครูผมช่วยอะฮิ
อ้อยหนักมากเลย
มาครับอะฮิผมช่วยผมช่วย
เอาไปห้องหนึ่งทับเจ็ดนะ
ไอฮิฮิอะฮิฮิอะฮ
พี่จองวอนิหัวเราะทำไม
เอาไว้ตรงนี้นะอะฮิ
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์
โอ้ยขอบใจมากนะ
ครูมีค่าขนมให้
ว้าวอะฮิขอบคุณมากครับครูอะฮิอะเฮะอะฮะ
พี่จองวอนได้ลูกอมจากครูเป็นค่าแรง
ขออีกได้ไหมอ่ะอะฮิขอลูกอมเพิ่มหน่อยครูอะฮิ เอ็น พี ซี ก็ได้อะฮิอะฮิอะฮิขอ เอ็น พี ซี หน่อยอย่างน้อยก็บอกหน่อยซิห้องมัลติมีเดียอยู่ไหนอ่ะไม่รู้อะฮิอะฮะอะฮะอะฮะ
พี่จองวอนอารมณ์ดีตั้งแต่เริ่มเกมเลย
ดีดค่ะอะฮิฮิอะฮะอะฮะ
สถานที่ต่อไปบันไดชั้นสามพี่เจคพี่เจคขอตั้งสมาธิก่อน
พี่เจ๊กมหกหรือเปล่าครับ
ครับ
พอดีผมเจอโทรศัพท์อึนจิน
อ๋อ
เอาไปคืนให้หน่อยนะพี่นะ
ได้เลยครับน้อง
พี่เจคได้มือถืออึนจินจากรุ่นน้องรหัสคำใบ้คือหนังที่ชอบที่สุดในชีวิต
หนังที่ชอบที่สุดเลยครับ หนังเรื่องนั้น
หนังโปรดเรื่องนั้นคือพี่เจคดูแผนที่โรงเรียนอย่างละเอียด
ไหนดูซิ
พี่เจคเจอลูกอมที่จะให้อึนจินในกระเป๋า
อ๋อ น่าจะอันนี้สิครับที่จะให้อึนจินน่ะ อันนี้แหละ
พี่เจคเก็บไว้อย่างดี
อุ้ยไว้ตาเถนเออสวัสดีครับ
ฉันมาตรวจคนใช้ลิฟต์เว้ย นายเป็นเด็กดีนะไม่ได้ใช้ลิฟต์หลังเลิกเรียนอ่ะ
ไม่เคยใช้เลยครับ
งั้นเหรอ ดีมาก
โอ้
รางวัลเด็กดีเอาลูกอมไป
ขอบคุณครับ พระเจ้า โชคดีอะไรขนาดนี้ ขอบใจมากนะครับ
และทันใดนั้นเองพี่เจคเจอเบาะแสแล้ว
ห้องมันติมีเดียสินะ
แต่ห้องอยู่ชั้นสอง
โอเค ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งเอ่อ ไอ้บ้านนี้จับผิดห้ามใช้ลิฟต์สินะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเลยเลยเลยทุกคน อุ้ยตาเห็นตายแล้ว สวัสดีครับ
นายหล่อมาก
ขอบขอบขอบคุณครับ
ฉันมาจากชมรมหนังสือพิมพ์มาเป็นนายแบบให้โรงเรียนเราไหมอ่ะ สนใจเปล่า
ไว้วันหลังนะครับ
คือจะเอาลูกอมให้
อ๋อ เป็นความเป็นครับ
เก๊กหล่อเลยพี่
ได้ครับ มิวสิก
รวมท่าไทยแบบของพี่เจคในชุดนักเรียนเซอร์ไพรส์สุดๆจบด้วยท่าของชาวร็อกรวดสามเซต
ขอบใจ
โอ
เอาลูกอมไป
้ โอ้
ขอบใจมาก
โอเคครับ
พี่เจคกลับมาอารมณ์ดีอีกครั้งแต่ไปผิดทาง
รู้สึกเหมือนปลากระป๋องแห้งอ่ะ เอิมสองเม็ดถือว่าคุ้มนะ ต้องหาหนังโปรรุ่นนั้นให้เจอ ต้องหาให้เจอให้ได้
พี่เจคต้องรีบเดินเกมแล้ว และแล้วก็มาถึงห้องมัลติมีเดีย สถานที่ต่อไปห้องเขียนพู่กันชั้นสามสองหุ่น พี่สองหุ่นตรวจกระเป๋าเสร็จแล้ว
ต้องหาเบาะแสก่อนซะแล้ว ตรงไหนดีนะ
พี่สองหุ่นเริ่มดูจากโพสต์อิทด้านหน้ากระดาน
ผลการประกวดในโรงเรียนการเขียนพู่กันออกมาแล้ว ฮะ นี่คือประกาศเหรอเนี่ย สามารถดูได้ที่หน้าโฮมเพจ
พี่สองหุ่นรับทราบแล้ว
โอเค งั้น
พี่สองหุ่นตรวจเช็คห้องอีกครั้งเพื่อความชัวร์
ผมว่าเอามันไปเผื่อก็ดีนะ
พี่สองหุ่นเอาโพสต์อิทที่แปะไว้ไปเผื่อ
โอ้โหเหมือนเกมโรคจิตฆาตกรจิ๊กซอว์ว้าว ห้องคอม
พี่สองหุ่นกำลังเดินไปที่ห้องคอมเพื่อดูโฮมเพจ
ประตูล็อกหรือเปล่าเนี่ยอืมอืมเฮ้ย
ห้องคอมของนักเรียนชั้นม หก พี่สองหุ่นดูประกาศที่แปะอยู่หน้าห้อง
โอเคกำลังอัปเดตซอฟต์แวร์สินะ ผมไม่ค่อยได้ใช้คอมนะ ก็เลยไม่รู้ว่าไฟล์แวร์คืออะไรจำไม่ได้แล้ว เอ๊นี่หรือเปล่านะเฮ้ยอืม ผมว่าจะลองเปิดสักเครื่องดูนะ ขออนุญาตนะครับ อืม ไม่ใช่แฮะ
หากอันไหนไม่ใช่ พี่สองหุ่นก็ล้มเลิกทันที
แล้วมันเครื่องไหนกันละเนี่ย เอออ๋อ ต้องไปห้องคอมที่อัปเดตแล้วสินะ มิน่าเราถึงไม่เจอ แต่เราก็งมหาตั้งนาน
ถึงว่าทำไมห้องมันใกล้จัง
สนใจมาเป็นนายแบบหนังสือพิมพ์โรงเรียนเปล่า
<laughs> สวยละกู
พี่สองหุ่นตกใจกับ เอ็น พี ซี ขอหนีดีกว่า
กูยังหลอนในเกมจิ๊กซอว์ไม่หายเลย โอเค ต้องไปที่ห้องคอม ขอดูแผนที่ก่อนนะ อ๋อ ที่แท้อยู่ชั้นหนึ่งนี่เอง
ชั้นหนึ่งห้องคอมม สี่และม ห้า ซึ่งตอนนี้พี่สองหุ่นอยู่ชั้นสามต้องลงไปชั้นหนึ่ง สถานที่ต่อไปชั้นสี่ห้องโถงยาวพี่ซอนอู
โอเค เขาบอกว่าอันนี้คือเบาะแสครับ ขอบคุณที่ให้ยืมหนังสือนะ เห็นจดหมายที่เขียนไว้ที่โต๊ะแล้วใช่ไหม งั้นเสาร์อาทิตย์นี้ไว้เจอกันนะ เอ๊ะ แล้วห้องเรียนกับโต๊ะเรียนที่นั่งของผม เอ้า ไม่ใช่ที่นี่เหรอ
ฉันต้องเขียนเนื้อเพลงอะแต่ไม่มีไอเดียเลย นายช่วยหน่อยได้ปะ
อ่า ก็ได้อ่ะ
เอออยากได้เนื้อคอควายกับรอเรือ
ความรักของเธอ
โอ้โห โปเตโต้มาเลย สามสองหนึ่งเร็วหน่อย เวลาเป็นเงินเป็นทองนะเว้ยไม่งั้นก็อดได้ลูกอม มันเสียเวลา เอาลูกอมมันนี่
เออ อาโอ้ยเสียลูกอมฟรี
เออ เอามาเลย
เออ
มา
ทำไงดีอะ
พี่ซอนอูเสียลูกอมตั้งแต่เริ่มเกม
ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย อืม
โชคดี
อาเฮ้ย
ไว้มาเล่นใหม่นะ
ขอเล่นอีกรอบได้ไหมอะ
ฟังกติกาใหม่นะ ต้องเขียนเนื้อเพลงไม่ใช่ร้องสองสามท่อน
โอเค ขอควายกับรอเรือเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ใช่ รอบนี้เป็นกจห้าคำ
ได้เลย ไก่จิกเด็กเออไม่ได้ต้องพูดเป็นประโยค ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งโอ่งก็เขมือบเด็กไปกิน อุ้ยไม่ใช่ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่เป็นเด็กอยู่อย่างนั้นแหละ ชื่อเพลงแก้มจ๋วย
แพ้ไปเถอะ
โอ๊ยโดนอีกแล้วทำไมวันนี้เสียบ่อยจัง
เอามา เอามานี่ มาเอามา
ขนาดผมคิดขนาดนี้ยังไม่ผ่าน แล้วใครจะเล่นผ่านล่ะเนี่ย
ไว้มาแจกลูกอมใหม่นะพี
โอ๊ ย
่
เจ็บ หัวจะปวด
พี่ซอนอูเลิกเล่นทันที
ไปก่อนนะ เปิดเกมแรกก็โดนไปสองเม็ดอะ
สถานที่ต่อไปชั้นสามห้องโถงใหญ่ พี่นิกิ พี่เป็ดน้อยนิกิรอสัญญาณไฟเริ่ม กระดิกเท้าดิ๋วดิ๋วสัญญาณเกมเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย ห้องไหนเรียนพละวะ ตีแบตเสร็จแล้วก็เก็บให้เป็นระเบียบด้วยสิวะอะไรนายคนนั้นอะมานี่ดิ
ฉันต้องเก็บสินะ พี่นิกิรีบเก็บอย่างเกรงๆ เออเออเออเก็บเก็บนะครับ พี่นิกิเก็บไม้แบตได้เป็นกำ โดยที่ไม่รู้ว่ามีคำใบ้อยู่ในไม้แบตเขียนว่าอึนจินเป็นนักเรียนชั้นม หก เอ้าพี่นิกิมีคำใบ้ตั้งสองอันเลยนะ อย่างน้อยพี่นิกิก็ช่วยเก็บไม้แบตให้หัวหน้าชมรมพละ เสร็จแล้วครับ พอช่วยเสร็จพี่นิกิก็เดินออกจากห้องไปอย่างช้าๆ แล้วฉันออกมาจากห้องได้ไหมเนี่ย โอ้โห เอ็น พี ซี อย่างกับฆาตกรในหนัง
เมื่อกี้เสียงนิกิใช่ไหมอะ
เฮ้ยว่าไงซอนอูเมื่อกี้นายเรียกฉันเลย
อะไร ฉันเปล่านะ
ตกลงฉันต้องไปที่ไหนเนี่ยฉันไม่รู้ว่าจะต้องไปเอ้ยมันตกใจตากล้องเฉย
แล้วพี่ทำอะไร ทำอะไรอะ
เปล่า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 ไม่มีอะไร
ผมกำลังจะไปอ่าไปอ่าห้องพักครู ใช่
เลอ
เอ็น พี ซี มันใบ้มาอย่างนั้นน่ะ
งั้นฉันต้องไปหาคำใบ้เพิ่มซะแล้วแต่จะไปแบบเนียนๆก็แล้วกัน ว่าแต่มันนี่คืออะไร พี่นิกิเจอแผนที่โรงเรียน
เอ๊ะ อะไรอะเฮ้ยคำใบ้ผมผมก็มี
ฮะ ฮะ
ผมก็มี นี่ไงคำใบ้ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นที่สอง
ชิบหายแล้ว
โกยพยม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งกันหน้าตาเฉยเลยเหรอ
นายทำผิดระเบียบ
ทำไมอะผิดยังไงอะ
ผิดระเบียบ
ผมจะโดนหักคะแนนเหรอ
ฉันต้องบอกใช่ไหมว่าผิดยังไงอะ
เออ อยากได้ลูกอมเหรอ ไม่มีให้แย่งหรอก ไม่มีแล้ว
ถ้าเอาลูกอมมาจะยกโทษให้
คนที่มีลูกอมคือคนที่วิ่งไปเมื่อกี้อะ
อย่ามาทำไก่
อ๋อตามตื้อจริง ผมบอกผมไม่มีอะ
จากเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้พี่นิกิรอดตัวไป เฮ้ยนี่ฝ่ายปกครองนะเฮ้ย พี่นิกิขอตัวเพ่นก่อนละเฮ้ยว่าไง พี่นิกิเกือบจะหนี เอ็น พี ซี พ้นแต่ โอ้โห เพียบเลย ย่างกับเล่นเกมฆาตกร เอ็น พี ซี อะไรทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย พี่ดิกิดูแผนที่ต่อ เฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย ห้องเรียนนี้
อ๋อห้องพักครูเหรอ
ตอนให้คำใบ้มาก่อนถึงจะรู้ไม่ใช่เหรอ ห้องพักครูงั้นเหรอ ถ้าเอาลูกอมมาจะยกโทษให้
ไม่ได้จริงๆอ่ะฉันโดนแย่งไปหมดเลยอะนี่สารวัตรนักเรียนพอรู้ไหมว่านี่ชั้นอะไรอ่ะ
เอาลูกอมมาดิ เดี๋ยวจะบอก
หายโอเคให้ก็ได้เหลือแค่หนึ่งอันน่ะเฮ้ยพอกันทีลูกอมของฉันทำไมคนที่นี่ชอบกินลูกอมกันจังนะ
<laughs>
อันนี้ชั้นอะไรเหรอ
เท่าที่ดูน่าจะเป็นชั้นสี่
ชั้นสี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่เราเพิ่งลงมาจากชั้นสี่เองไม่ใช่เหรอหรือชั้นสาม
เออ ถามครูเถอะ เฮ้ย มีอะไรถามครูปกครองนี่
อ๋อสวัสดีครับครูผมอยากรู้ว่า
ว่าไงลูก
คำใบ้เนี่ยมันพาเราไปที่ไหนเหรอครับ
เธอก็ดูหนังสือเรียนที่เธอถืออยู่นี่ไง เนี่ย มันเขียนว่าไง
เขียนว่าอ่านไม่ออกครับ
งั้นเธอก็กลับไปหน้าที่ของเธอแล้วตั้งใจเรียนซะ
เออผมยังไม่รู้เลยว่าห้องของผมอยู่
พี่ซอนอูพลาดห้องเรียนสามทับหนึ่งนั่นไง
อ่างั้นผมก็
มีเขียนในหนังสือเรียนค่ะ
เงือพลาดได้ไง
พี่ซอนอูดูอีกครั้ง
ซอดอูไอเด็กโง่รอก่อนนะห้องเรียนหนู
ในขณะที่พี่เจคมายังห้องเรียนมัลติมีเดีย พี่เจคเจอดีวีดีหนังของอึนจิน บัตรยืมดีวีดีห้องมัลติมีเดีย
อ๋ออึนจินเข้ามายืมหนังเรื่อง สองพันหนึ่ง จอมจักรวาลครับ
อึนจินมายืมหนังเรื่อง สองพันหนึ่ง จองจักรวาล
เย้ภารกิจสำเร็จปลดล็อกเครื่องอึนจินแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
รุ่นน้องชื่อเดียวกันส่งข้อความมา
ห้องเขียนพู่กัน ชั้นสามชั้นสามครับ โอเคไปครับ ไปเร็ว เร็ว ฉันเจอแล้วอ้ายอึนจินจ๋าพี่เจคมาแล้วครับ เป็นรุ่นน้องของอึนจินนั่นเหรอครับ
พี่เจคเริ่มคิดมาก
สวัสดีครับ
อยากแต่งเพลงแต่ไม่มีไอเดีย
เออ ที่คิดไปเถอะเดี๋ยวก็คิดออกครับ
ช่วยหน่อยสิ
ช่วยไม่ได้หรอกน้อง พี่ very busy ยุ่ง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 อยู่ยุ่งอยู่ครับ
หมาน้อยเจควิ่งไปห้องสามทับสามอย่างไว
อึนจิน
จ้าเอ๋ เอ้า เงียบกริบ พี่ฮิซึงมาถึงห้องเรียนม สี่ แล้ว พี่ฮิซึงเดินสำรวจรอบๆดูนิดนึง พี่ฮิซึงเจอคอมที่เปิดอยู่เครื่องหนึ่ง หน้าหลักโฮมเพจยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ สองพันยี่สิบห้า ประกาศเบาะแสอยู่ในหัวข้อข่าวสาร รักการอ่าน สองถึงแปด เขียนพู่กัน สามทับสาม ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ให้หาลูกอมอีกเหรอ เป้าหมายคือหาลูกอม ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ให้หาลูกอม หรือว่าหาโต๊ะของอึนจินกันแน่ ประเด็นคือโต๊ะอึนจินอยู่ที่ไหน คงต้องถือแผนที่ไปด้วยละ ห้องเรียนฝ่ายปกครองม หก ห้องสองเลขหนึ่ง ในขณะเดียวกันพี่เจอยู่ชั้นเดียวกับฮีซึงเลยลอบเข้ามาดูห้องเรียนห้องอื่นก่อน พี่เจสแกนอย่างรวดเร็วว่าคอมเปิดอยู่หรือเปล่า ว้าวพี่เจเจออะไรเข้า
อะไรกันล่ะเนี่ย
มือถือของอึนจินชั้นม ห้า พี่เจค่อนข้างแปลกใจเนื่องจากมีชื่ออึนจินซ้ำกันสองชื่อ พี่เจจึงรีบเก็บมือถือเอาไว้หลังกระเป๋ากางเกงเบาะแสจึงติดตัวพี่เจมาเจออะไรหรือเปล่า
เออ มีลูกอม
ฮะไหนแย่งเข้ามาเหรอหรือยังไง
เปล่า
ฮะแย่งไม่ได้
ไม่ ไม่ได้แย่ง
หรือไม่ได้แย่ง
ก็บอกไม่ได้แย่งไง ออกไปได้แล้ว ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเจ นายเจออะไรบ้างพี่เจปิดบังบางอย่างไม่อยากให้ใครรู้ผิดกับบางคน
อ่าฮะฮะมัลติมีเดียอยู่ไหนอ๋ออ่ะฮะอยู่นี่อะฮิสวัสดีครับอะฮิอะฮิ
พี่จองวอนมาถึงห้องมัลติมีเดียแล้ว
อะฮะอะฮิอะฮิอะฮะ
พี่จองวอนงงทำไมคอมเปิดไม่ได้
อ้าวห้ามใช้เน็ตเหรออะฮิอะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างในนี่อุ่นจัง
อะฮิ
พี่เจและพี่ฮีซึงก็มาด้วย
เฮ้ยเจอแล้วกูเจอแล้วอะฮิ ของอึนจิน
พี่จองวอนเจอบันทึกเดียวกับพี่เจค
สองพันหนึ่งจอมจักรวาลอะฮิสองถึงแปดห้องพบกันสามทับสามอ่ามีบางอย่างหายไปอะฮิอะเฮะอะฮะ
เธอชอบดูหนังนี่
เอาไปด้วยได้ไหมอะอะฮิ
เออ ขอดูหน่อย
อะฮิ
หืม
สองพันหนึ่งจอมจักรวาล
สมัยก่อนเป็นหนังแผ่นดีวีดีนะฉันไม่ได้ดูนานแล้ว
เป็นหนังที่อึนจินชอบสินะ
น่าจะใช่นะอะฮิ ขอดูอีกหน่อยนะอะฮิ เผื่อมีเบาะแสอื่นๆนะอะเฮะ อะไรเจมาอะไรอะหุ
อยู่ดีๆพี่เจก็เดินไปไหนไม่รู้
โอ้ยหนังอะไรมันเยอะแยะในมนุษย์ช้าง
อ๋อเรื่องนั้นน่าจะปีสองพันสิบสอง
โอ้โหอะไรไม่รู้
อยู่ดีๆพี่ฮีซึงก็เดินตามพี่เจไปเย้ย
หนุ่มๆห้องใกล้ปิดแล้วลูก
ขอโทษครับลุง
เอ่อนี่เป็นเวรลุงมาเช็คตึกอะนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเช็ค
เอ้ย
เออลูกคนนั้นอะเออโลเออ
อีเมื่อวานเพิ่งโดดรั้วโรงเรียนมาอะฮิอะฮะอะฮิ
เออ เฮ้ย
เอ้ย
เออไม่เป็นไรนะครับ
เออลูกคนนั้นอะเออโลเฮ้ย
อีเมื่อวานเพิ่งโดดรั้วโรงเรียนมาอะฮิอะฮะอะ
เฮ้ยเฮ้ยจอง
เฮ้ย
ฮิ
เฮ้ยไอ้ไอ้บ้าอ้ายซวยเจ็บ
เฮ้ย จะไปไหน มารับเคราะห์แทนเพื่อนเถอะ
เบาๆได้ไหม
โดนแน่เฮ้ยมานี่เดี๋ยวจะจับส่งครูปกครอง
เอ้ยหลังหลังหลัง เอ้ยผมเจ็บนะลุงพอพอแล้วครับผมผม
เออ
ใจเย็นๆนะครับ
จะทำอะไรฮะ
ดูให้ดีนะครับลุง
เออเฮ้ยเล่นลิ้นเหรอเฮ้ย
พี่เจเดินมาโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะฮิสวัสดีค่ะ
พี่เจเริ่มรู้ตัวแล้ว
ขอโทษนะฮะทำไมโรงเรียนวุ่นวายจังเลยฮะอะฮิอะฮะ
พี่เจงง ห้องล็อก ที่นี่มันที่ไหนกันแน่นะ พี่ฮิซึงที่วิ่งหนีมาอีกทางกำลังไล่ตามเจ เฮ้ย เกือบ เกือบซวยแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย พี่เจได้เดินมาเจอด่านที่คุณครูตั้งรูป
เออช่วยครูหน่อยลูกเอาไปห้องหนึ่งทับเจ็ดนะอ่าลูกทั้งสองคนเลยมาช่วยคุณครูยกหน่อยอ่าลูกมาโอเคขอบใจมาก
ยกหมดเลยเหรอ
ใช่ลูกช่วยครูหน่อยนะลูกเร็วๆหน่อยก็ดีนะลูก
ผมนะ speed เต็มที่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมช่วยยกกันละกันนะครับ แล้วก็วางที่เดิมตามคอนเซปต์เป๊ะๆ พี่เจได้มีเวลาก็มาจัดเรียงรูปให้ดี พี่ฮิซึงและพี่นิกิก็ช่วยกันอีกแรง ข้างในเนี่ยอุ่นอีกแล้ว
ขอบใจมากนะเอาลูกอมไปลูกอ่าอ่าไปเลยเอาไปแบ่งกันนะลูกอ่าไป
พี่เจยิ้มออกเพราะได้ลูกอม
อ้าวเอาไปอีกนะลูก
ครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่ฮิซึงได้ลูกอมแล้ว
อ้าวนี่กี้เอาลูกอมลูก
ขอบคุณมากครับอาจารย์ พี่นิกิก็ได้ลูกอมเช่นกัน อ๋ออ๋อเอามาทีละนิดทีละน้อยแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน พี่นิกิใส่ลูกอมลงกล่องอย่างระมัดระวัง แต่เจ้าตัวดันอยากรู้ว่ารสอะไร
อืมหงุดหงิดอารมณ์เสีย ชั้นไหนวะอะฮิ ชั้นไหนวะอะเฮะ
พี่จองวอนอารมณ์เสีย
เฮ้ยไปชั้นหนึ่งเลยละกัน กูเดินวนมาสามรอบแล้ว
แล้วพี่นิกิก็ดันเดินตามพี่จองวอนมา
อะฮิเฮ้ยอะฮิอย่าตามกูมา กูหลงทางอยู่อะฮิ
พี่จองวอนเริ่มรู้ตัวแล้วว่าพี่นิกิสะกดรอยตาม
อะฮิสวัสดีครับ สวัสดีฮะ เอ็น พี ซี
ทรงผมผิดระเบียบ
อะฮิ
ยังไงย้อมสี
อะฮิอะฮะ
อืมยังไงเท่นักใช่ไหม
อะฮะ อะฮิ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 
ฉันไปละไปไหน
เออไม่อยู่แล้ว
อะฮิอะฮิอะฮิ
พี่จองวอนจำเป็นต้องเดินขึ้นชั้นบนอีกครั้ง แต่ลูกอมน่าอร่อยนะ ฉันว่ากินสักเม็ดก็คงไม่เป็นไร ไหนว่าไม่
สรุปแล้วผมกูผิดระเบียบหรือเปล่าวะเนี่ยผมยอมทำโทษก็ได้ครับครูแน่จริงตำหนิผมเลยครับ
เออลูกผู้ชายต้องรับผิดเดี๋ยวให้ลูกอมเม็ดหนึ่งผู้ชายทันบนตักเตือนด้วยเข้าใจไหม
ชิบหายกูก็นึกว่าได้กินฟรีอะฮิอะฮิ
เออเดี๋ยวครูกินเอง
อ้าวสรุปแล้วครูกินฟรี
อะฮิอะฮิอะฮิอะฮะอะฮะอะฮะอะฮิอะฮิ
และทันใดนั่นเอง พี่ซอนอูถึงห้องสามทับหนึ่งแล้ว
โอเคทุกคน
พี่ซอนอูกำลังดูรายชื่อว่าเข้าห้องถูกไหม
อันนี้ห้องสามสินะ
พี่ซอนอูอยู่ห้องสามเลขที่สามแต่ยังไม่รู้ว่าโต๊ะตัวเองอยู่ไหน
เออเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ เออขอโทษนะครับ เออคือตอนนี้ เออฮะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
พี่ซอนอูเจอจดหมายในลิ้นชัก
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> น่าจะไม่ใช่อันนี้นะครับ
จดหมายของคนอื่น
ไอ้พวกเนี้ยทำให้สับสน ใครเอาเป็นคนมาวางกันนะ โถ่เอ้ย วางทำไมกันล่ะเนี่ย ทำการบ้านเสร็จแล้วค่อยเอามาคืนนะครับ เออแย่ละ อ๋อ ฮะ ตรงนี้ก็มี อะไรอะเขียนว่าจะทำให้ไออ่อนนั้นอ่อนลง อ๋อเป็นจดหมายเอาไว้หลอกกันแน่ๆเลยห้องเนี้ยมีอีกเยอะเลยนะสงสัยต้องหาใหม่ โอเคหากันต่อเถอะ โอ้โหเห็นไหมมีเต็มเลยอะนี่ก็มีอะเห็นไหมเนี่ยเขียนว่า
ในช่วงขณะที่ซอนอูกำลังหาจดหมายอยู่นั้น
ฉันรักเธออุจดหมายบอกรัก
พี่เจคที่อยู่อีกสองห้องถัดไปได้เดินทางมายังห้องม หก ของอึนจินและจับหมาน้อยตามสัญชาตญาณ และความอันตรายก็กำลังคลานเข้ามา
อุ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ใกล้เวลาโรงเรียนปิดแล้วนะลูกมาทำอะไรอยู่แถวนี้ทำไมฮะทำอะไรเหรอ
อ๋อผมเข้าผิดห้องครับ
อะไรเข้ามาทำอะไรบอกลุงมาเดี๋ยวนี้มา
อ๋ออ๋อผมผมขอโทษครับ
อ่ะมามา
อ่าผมผมผมรู้ครับว่าทางออกอยู่ที่ไหนอ่ะ
มานี่ อืม ไม่ต้องเดี๋ยวลุงพาไปเองมามานี่
มันมันก็ผมผมเข้าห้องผิดไงลุงเลินลุงเลิน
อืม อ๋อลุงไม่ได้ชื่อเลิงอืม
แล้วลุงชื่ออะไร
ชื่อคิดคิดไม่ทัน
<laughs> โอ้ยนี่ห้องสามเหรอผมไม่ได้มาห้องห้าผมเข้าผิดห้อง
อยู่ที่ไหนแล้วไม่ต้องพูด
พี่ซอนอูสงสัยทำไมข้างนอกวุ่นวายขนาดนี้
เอ๋
ลุงเลิงจะพาผมไปไหนเหรอลุงเลิง
พี่เจคเจอพี่ซอนอู
นี่
ลุงลุงคนนี้ได้ลุงลุงคนนี้
ผมไม่
ไหนฮะไหน
เอ้ยไม่เกี่ยวอะไร
เกี่ยว
ไหน
เนี่ยคนเนี้ยคนนี้
ไม่
เฮ้ย
เข้าห้องผิดเนี่ยเฮ้ย
ไม่ไม่
เอ้า
เข้าทำไมอ่ะเฮ้ย
อะไรอะไรจะจะออกแล้ว
อย่าออกมาลูกเข้าไปลูกเข้าไป
อ๋อเหรอโอเคงั้นเข้านะ
อย่าออกมาลูกเข้าไปลูกเข้าไป
อ๋อเหรอโอเคงั้นเข้านะ
เฮ้ยนั่นเลยครับ
อ๋อไม่ใช่ลูกลุงพูดกับลมลูกไปขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
เอ้ยอะไรวะมันมีแบบนี้ได้วยเหรอวะ
มีมี
มีมียังไงอ่ะ
คิดคิดไม่ทัน
พี่เจคไปแล้วพี่ซอนอูเริ่มตั้งใจหาจดหมายอีกครั้ง
อ่าเจอแล้วนี่ไงมันต้องเป็นของผมแน่เลยเอาละ ครูชมรมหนังบอกว่ามีดีวีดีเรื่องใหม่เข้ามาในห้องมัลติมีเดีย มาดูหนังด้วยกันอีกนะยืมหนังเรื่องที่เธออยากดูมาโอเค งั้นห้องมัลติมีเดียอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวนะ อ่าชั้นสอง
พี่ซอนอูเจอเบาะแสแล้ว
โอเคชั้นสอง โอเคเดี๋ยวลองไปชั้นสองดูครับ
ยังยังยัง
ยังยังไม่ถึงประตู
ยังไม่ปล่อยกูอีกนี่ผมมีเรียนนะเนี่ย
ลูกมีเรียนไหมลูก
ก็เพิ่งบอกอยู่
เอาเหรองั้นไปไหนก็ไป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 
อะไรวะปล่อยกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ
พี่เจคนั่งพักจิตใจรอสถานการณ์คลี่คลายแต่เจอบางอย่าง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะนั่งเฉยๆก็โดนเหรอเนี่ย เอองั้นกลับบ้านก็ได้วะ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูจับหนูทุกคน ส่งผมผิดระเบียบ
ใช่
แต่ผมเพิ่งตัดมา
หักคะแนนความประพฤติเอาลูกอมมาแลกสิ
ผมไม่มีเหลือแล้วอ๋อโอเคก็ได้ก็ได้ครับ
พี่เจคจึงยอมเอาลูกอมให้
มา
อ๋อไป
เออขอบใจมาก
พี่เจครู้สึกอยาก
แง่อยากกินลูกอมอะครับ
พี่เจคอยากกินลูกอม
โอ้ยไม่ไหวแล้วหิวกินก่อนละกันครับ
เอาพี่เจคไม่หาอึนจินเหรอพี่สองหุ่นหาห้องคอมจนเดินมาเจอห้องหนังสือ ห้องอ่านหนังสือ
คือลางสังหรณ์ผมบอกว่าเป็นที่นี่นะ
พี่ซองหุนเปิดคอมอย่างมั่นใจ แต่คอมล็อกอยู่ไม่สามารถใช้งานได้ จน ENHYPEN คนอื่นๆเดินมาเจอพี่ซองหุนแต่ก็เจอ เอ็น พี ซี ด้วย
สวัสดีหนูๆหนังสือใหม่มาเพียบเลยนะเลือกดูได้เลยนะ
ทำหน้าอย่างกับเห็นผีอย่างนั้นเลยเออ
ก็มันน่ากลัวนี่นาพี่ฮีซึงกลัวผี ดูก็รู้ว่าพี่ซองฮุนยิ้มแบบมีพิรุธ และแล้วทีมค้นหามาถึงห้องแล้ว
นายมาทำอะไรที่นี่อะฮะ
เปล่าเปล่า
เฮ้ยดูมีพิรุธนะนายอ่ะ
จะจะเปล่านะ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อย่ามาทำใจเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทำใจ
<laughs> เออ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 อย่า
ค้นตัวเลย
ได
ไม้
ค้น่ตัวเร็วค้นตัวมัน
ไม่มีอะไร อย่าค้นผม
ออกมานี่
เออจะกระ
มีอะไรซ่อน
อืม
จี
อยู่
เฮ้ยมีของดีนี่นะฉันขอดูแป๊บ
ฮะ
ไม่ไม่
เดียวเอง
ฮะ
อย่ามาจับไม่ให้ไม่ให้ดูอย่าไม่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 
อ้าว ไหน ของดีเหรอฮะ ฮะขอดูหน่อย
ไม่ได้ยินหรือไง
ใจเย็นๆซองฮุนอย่าดื้ออย่าดื้อ
บอกว่าไม่ให้ดู ฉันบอกเลยว่ามันไม่ใช่ของดี เออเออ
เออ
กินลูกอมไหมเออกินเปล่าเดี๋ยวแบ่งให้
ไม่ โอเคเอามา ถือเป็นค่าไถ่เรียกค่าไถ่หน่อยก็กัน
ดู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 มันทำ
เออขอบคุณมาก
เห็นเขาบอกว่าถ้าลูกอมเยอะจะยิ่งดีนะตอนเล่นเกมน่ะไม่รู้จริงหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวไม่น่าถามเลย
<laughs> เอ้าแล้วทำไมแบ่งให้พี่เจอย่างเดียวแล้วนายจะไปไหนอ่ะ
อือฮึอือฮึอืม
อืม ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
นำสมุดสองเล่มนี้ไปวางบนชั้นหน่อยค่ะ
พี่สองหุ่นรับหนังสือมาแบบไม่ตั้งใจ
เออเดี๋ยวนะนั่นมัน
เห็นว่าถ้าทำให้ก็จะได้ลูกอมด้วยนะ
ประเด็นคือจะเอาไปเสียบไว้ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ผมว่าน่าจะตรงนี้
ตอนนี้ทุกคนกำลังสนุกสนาน
เอ๋
เครื่องไม่ตอบสนอง
เลขหนังสือ
อ๋อดูเลขสินะ
ใช่ค่ะ ดูที่เลขหนังสือค่ะ
อ๋อ
พี่สองหุ่นเข้าใจแล้ว
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
ENHYPEN ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม พี่ฮิซึงเดินสำรวจข้างนอกต่อ
เออไม่ใช่ตรงนี้เหรอ แต่ผมว่าน่าจะเสียบได้นะเนี่ย
พี่สองหุ่นลังเลคิดว่าน่าจะไม่ใช่ พี่นิกิแยกจากพี่จองวอนมายังห้องดนตรี พี่นิกิสงสัยนี่คืออะไร พี่นิกิเจอรายชื่อในห้องดนตรี ตารางใช้ห้องดนตรีอยู่ซ้ายมือแต่ด้านขวามีเบาะแสอึนจินไม่สบายเลยขอลาไปห้องพยาบาลพี่นิกิจึงคิดว่านี่คือเบาะแสสำคัญควรเก็บไว้
ฉันได้เบาะแสกับหลักฐานแล้ว
พี่จองวอนเดินมา
อะฮิห้องดนตรีเหรออะฮิ
เฮ้ยส่งผมผิดระเบียบเฮ้ยหักคะแนนนะเฮ้ย
อะฮิอะฮิหนูไม่ผิดนะอะฮิอะฮิ
เฮ้ย เฮ้ย
อะฮิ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 อะเฮอะอะ
จะไปไหน เฮ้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 นายทำอะไรผิดมาแล้วนะนะ ถ้าเอาลูกอมมาจะยกโทษให้จะบอกให้
และประตูห้องดนตรีดันล็อกไม่ได้
อะฮะฮะคนนี้ตัดผมครับอะฮิเออฮะตัดผมคนนี้ตัดผมครับอะฮิคนนี้ตัดผมครับอะเฮะ
ไหนวะมันพูดถึงใคร พี่นิกิหลบหลังประตูอย่างเนียน
เอาลูกอมมาดีกว่านะ
อะฮิฮิ
อย่ามาทำไก่
ผมไม่ได้ทำผิดซะหน่อยสิผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะอะฮิอะฮิอะเฮอะอะฮะ
โกหก
อะฮะอะฮิฮิอะฮะอะฮะอะฮิ
อ๋อฉันรู้แล้วโดนจับเพราะสีผมนี้เอง พอรู้ความจริงพี่นิกิก็ทำเนียนทันที พี่นิกิแอบย่องหนีเหมือนสายน้ำ
เบาะแสที่ฉันเจอก็คือรายชื่อเช็คชื่อที่ห้องดนตรี แอร์อึนจินไม่สบายเลยไปห้องพยาบาลสินะ
แอร์อึนจินไม่สบายเลยไปห้องพยาบาล
เฮ้ยความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ฉันเจอเบาะแสแล้ว รอก่อนนะ